What the Food
นี่คือซีซั่น2
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านนู้นคือตะโกนมาโอเอฟฟิต
What the Food นะฮะซีซั่น2นะครับผม
กลับมาแล้ว อันนี้คือ EP เปิดของซีซั่น2แล้วก็ยังเปิดครัวของนนทนนท์ด้วย
ทักทายเพื่อนบ้านหน่อยดีกว่า
ซีซั่นที่ผ่านมาไม่ได้ดูเลยเพราะดูซีรีส์เกาหลีอยู่
แม่ก็ยอมรับว่าเขาดูบางอัน
ไม่ดูก็บอกไม่ดูแม่
แม่ดูพีพีบิวกิน
เอาแล้วไง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ คือคนคือเนื้อคน
มึงคนไปก่อนกูล้างจานให้เขาก่อน
คอนเซ็ปต์ของซีซั่น2คือระหว่างเทปเราจะมีวัตถุดิบเสิร์ฟมาให้ต้อง add เข้าไปในเมนูด้วย
ไม่ใช่แล้วมากูจะไว้ไหนเนี่ยตอนนี้
ขนาดวัตถุดิบหลักเรายังไม่รอดวัตถุดิบเสริมอะไร แต่ว่าพูดตรงนี้เลยนะ ว่าต่อให้คุณจะเป็นเชฟหรือคุณจะเป็นธนนท์หรือคุณจะเป็นเจนี่ปานันโอบกับกี้คิดว่าโอบกี้ไม่กลัว